สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ ก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมมะละกอครับ หลังจากโดน อุทกภัยภาวะน้ำท่วมนะครับ น้ำจมเขาจะเป็นอย่างไรมาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ หลังจากน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้น้ำลด ลุงบุญก็เข้ามานะครับ หลังจากที่ ติดอยู่ต่างจังหวัดนะครับกลับบ้านไม่ได้ ก่อนน้ำท่วมก็ได้เดินทางไปเยี่ยมแม่ที่จังหวัดสตูลครับ ก็เลย ติดน้ำท่วมอยู่ที่โน่นครับ กลับมาไม่ได้ นี่ครับหลังกลับมาครับ สภาวะ ของมะละกอก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ จะทำอย่างไรได้นะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ลูกก็กำลังดกนะครับ ลูกกำลังเป็น ออกมาดกนะครับ แต่ก็มาโดน อุทกภัยนะครับ ก็เสียหายไปก็ เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่นะครับ ก็กำลังที่จะออกลูกพอดีนะครับ ดูดิครับต้นก็กำลังโตกำลังออกลูก ก็มาโดนภัยพิบัตินะครับ ส่วนหญ้านะครับ อาจจะรกไปนิดนะครับ เพราะว่าก่อนไปนะครับ ลุงบุญก็คิดว่า เมื่อไปเยี่ยมแม่เสร็จก็จะกลับมาตัดหญ้า แต่ก็มาโดน ช่วงพายุเข้า ก็เลย ทำให้หญ้านะครับ ลุกขึ้นมานะครับ พร้อมกับภาวะน้ำท่วม ก็ ต้อง เป็นไปธรรมชาติครับ ต้องยอมรับครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ คิดว่าอย่างไรครับ เขาจะรอดหรือเปล่าครับ นี่ครับยอดของเขาครับ นี่ในช่วงนี้เป็นช่วงตอนเช้านะครับ ดูยอดก็ยังอาจจะสดใสนะครับ แต่ด้านล่างเริ่มเฉาไปหมดแล้วนะครับ เริ่มเฉา นี่ก็เป็นหลังน้ำลดประมาณสัก2 วันนะครับ เพราะว่าหลังจากฝนหยุดตก ลุงบุญก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทางกลับได้นะครับ เพราะว่าถนนก็ยังมีน้ำ เอ่อนองอยู่นะครับ เมื่อน้ำลดก็กลับมาก็มาเจอสภาพมะละกอเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆครับ ต้องขอกำลังแรงใจนะครับ ส่งกำลังใจให้กับลุงบุญนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรครับ ก็ต้อง ยอมรับกันอีกครั้งครับ จากภัยพิบัติภัยธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆครับ เสียหายหนักครับ เสียหายหนัก มะละกอก็ กำลังที่จะ ออกลูกสวยงามนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับกำลังออกลูกสวยงามมากๆนะครับ แต่มาโดนแบบนี้ครับ ดูดิครับเพื่อนๆครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะ ฟื้นฟูอย่างไรนะครับบางต้นก็เอ็นล้มไปนะครับดูสิครับ บางต้นก็เอ็นล้มไป นี่แหละครับ ปัญหาของมะละกอครับ เมื่อโดนน้ำท่วม ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ นี่ แดดยังไม่จ้าจนเกินไปนะครับ หากแดดจ้าก็จะ เหี่ยวเฉาไปกว่านี้อีกนะครับ ใบของเขาก็พยายามที่จะคายน้ำออกนะครับ ใบของเขาพยายามที่จะคายน้ำออกเพราะว่าลำต้นได้รับน้ำไปเยอะ ก็ พูดไม่ออกครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ชมไปข้างในครับนี่ครับเพื่อนๆครับ สวนยางนู้นครับน้ำเป็นทะเลเลยนะครับจมไปหมดนะครับ ห้องนี้จมไปหมดเลย นี่ครับ นี่ก็น้ำลด ยังมีน้ำคึงขังอยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ยังมีน้ำคึงขังอยู่นะครับ ขนาดว่าลุงบุญได้ทำการยกล่องขึ้นมาสูงประมาณสัก 60-70 เซนแล้วนะครับ แต่ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ นี่ครับ เริ่มที่จะออกลูกออกดอก เมื่อโดน น้ำท่วมเขาก็ลูกก็เริ่มเหลืองนะครับลูกก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับจะสลัดทิ้งนะครับ เขาต้องการที่จะดำรง ต้นเอาไว้เขาก็จะสลัด ลูกทั้งหมดทิ้งสลัดใบเพราะว่าเขาต้องคายน้ำน้ำเยอะเกินไป ก็จะเหี่ยวดูที่ยอดครับ ตอนนี้ก็ได้แต่รอนะครับว่า หากน้ำลด แห้งลงไปจริงๆนะครับ ยอดของเขาหรือว่ารากของเขาจะเน่าหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูครับตอนนี้ลุงบุญก็ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาตัดหญ้าไม่กล้าที่จะเข้ามาย่ำนะครับ ต้องปล่อยเขาไปนะครับ ต้องปล่อยไปเผื่อเขาจะ ฟื้นฟูยอดขึ้นมาได้นะครับ แต่ก็คงจะ ใช้เวลาแล้วล่ะครับ แต่โอกาสรอดนะครับริบหรี่นะครับโอกาสรอดริบหรี่มาก ต้องโดน จำพวกโรคเชื้อราเข้าระบาดอย่างแน่นอนนะครับ โรคโคนเน่ารากเน่าเพราะว่าของเพื่อนๆนะครับ ของเพื่อนๆที่ลุงบุญได้ฟังข่าวมาก็รู้สึกว่า จะโดนไวรัสลงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเกิดจากความชื้น ก่อนที่ฝนจะตกนะครับมีหมอกลง มีความชื้นมีความร้อนแล้วก็ ย่างเข้าสู่ช่วงที่พายุเข้า ก็โดนเต็มๆครับเพื่อนๆครับ โดนเต็มๆ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างครับ จะทำการตัดต้นทิ้งไปเลยหรือว่ารอครับเพื่อนๆเผื่อเขา รากเขาอาจจะไม่เน่า หรือว่าจะตัดทิ้งไปเลยเพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับต้นโตมากครับต้นสวยกำลังออกลูกนะครับ หลังฝนนะครับหลังฝนตกหลังน้ำท่วมครับ พูดไม่ออกจริงๆครับ เสียดายครับ ดูดิครับจะไม่เสียดายได้อย่างไรครับ เริ่มติดดอกเริ่มออกผลเริ่มออกลูกครับ ไปธรรมชาติ ปลูกมะละกอครับ3อย่างหัวใจหลักครับ1น้ำต้องไม่แล้งครับในช่วงฤดูแล้งน้ำต้องไม่ขาด 2โรคระบาด ที่จะมาทั้งหน้าฝนและหน้าแล้งครับ เชื้อราไวรัสต่างๆครับ3ครับ น้ำท่วมถึงครับ น้ำขังครับ นี่แหละครับ3อย่างหัวใจหลัก ของการทำมะละกอครับ1น้ำต้องไม่ขาด2เชื้อราเชื้อโรค ต้องเฝ้าระวัง3น้ำท่วมครับ3อย่างนี้ถ้าเอาอยู่ก็ จะปลูกมะละกอได้สำเร็จครับ แต่นี่ของลุงบุญเป็นภัยธรรมชาติครับ ไม่อาจที่จะรู้ล่วงหน้าได้ครับ แม้ว่าอยู่ที่สูงก็ สามารถท่วมถึง จมเสียหายได้ครับ ภัยแล้งสามารถที่จะ เจาะบ่อดูดน้ำขึ้นมาได้แต่ถ้าน้ำท่วมครับเพื่อนๆครับ เป็นภัยธรรมชาติ ยากที่จะป้องกันครับ ถือว่าโชคไม่ดีครับถือว่าโชคไม่ดี แต่ก็ สู้ต่อครับขอกำลังใจเพื่อนๆก็แล้วกันครับ ผ่านช่อง YouTube ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ จะแก้กันอย่างไรครับเมื่อเจอภาวะแบบนี้จะตัดต้นทิ้งหรือว่าจะรอเข้าไปก่อนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ ลุงบุญก็คงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตาม ช่องลุงบุญพาชมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันต่อไปครับด้วยการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาครับแสดงความคิดเห็นครับ ครับท้ายนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอ อวยพรเพื่อนๆนะครับขออวยพรเพื่อนๆจงโชคดีมีแต่ความสุขกันนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ